สระว่ายน้ำระบบเกลือคืออะไร แล้วมันจะเค็มเท่าน้ำทะเลหรือไม่ วันนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้และเรื่องราวดีๆกันนะครับ คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะเคยสงสัยกันว่าทำไมสระว่ายน้ำบางที่ถึงได้ดูใสสะอาดตลอดเวลา ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้มีการเติมคลอรีนลงในสระว่ายน้ำเลย อันดับแรกต้องขออธิบายก่อนว่า การฆ่าเชื้อโรคสำหรับสระว่ายน้ำนั้น นอกจากการใช้คลอรีนแล้ว ก็จะมีการใช้ระบบอื่นๆ เกิดขึ้นมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือระบบเกลือนั่นเองครับ ในปัจจุบันสระว่ายน้ำระบบเกลือนั้น ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเข้ามาทดแทนการใช้คลอรีนแบบเดิม เพราะถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เติมคลอรีนลงไปในสระว่ายน้ำก็ตาม แต่ก็ยังสามารถสร้างคลอรีนมาเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้ ด้วยการใช้เกลือบริสุทธิ์นั่นเอง และระบบนี้มันฆ่าเชื้อโรคได้อย่างไร ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถึงแม้จะเป็นคลอรีนธรรมชาติที่ได้จากเกลือก็ตาม แต่ก็ยังจำเป็นต้องมีกระบวนการผลิตคลอรีนในระบบด้วย และเพื่อให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนเกลือเป็นคลอรีน เพื่อใช้ในการกำจัดเชื้อโรค เราจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Salt Chlorinator หรือเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้จะมีหน้าที่เป็นตัวกลาง เพื่อนำเกลือที่เราเติมลงไปในสระว่ายน้ำนั้น ไปเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการอิเล็กโทรไลซิส คือการผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในสารละลายเกลือ จากขั้วหนึ่งไปยังอีกขั้วหนึ่ง เพื่อที่จะสลายพันธะของเกลือ และทำการสร้างคลอรีนออกมานั่นเอง และเจ้าคลอรีนที่ได้จากเกลือนั้น ก็จะไปทำหน้าที่ของมัน ซึ่งจะคอยกำจัดแบคทีเรียและตะไคร่น้ำให้กับสระว่ายน้ำของคุณนั่นเองครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไมคลอรีนที่ได้จากระบบเกลือนั้น ถึงไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็เพราะว่าสิ่งที่เราใช้เปลี่ยนเป็นคลอรีนก็คือเกลือบริสุทธิ์นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับคลอรีนที่ได้ออกมาจะมีความเป็นธรรมชาติ ซึ่งจะมีคุณสมบัติเป็นด่างอ่อนๆเท่านั้น จึงทำให้มีความระคายเคืองต่อผิว เส้นผม และดวงตาน้อยกว่าคลอรีนที่เป็นเคมีอย่างมาก จึงเป็นที่มาของความนิยมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากในปัจจุบันนั่นเอง คงจะมีหลายคนอาจจะกังวลว่า แล้วน้ำในสระว่ายน้ำระบบเกลือนั้น จะเค็มเท่าน้ำทะเลหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าน้ำในสระว่ายน้ำระบบเกลือนั้น จะมีความเค็มเพียงแค่ประมาณ 3,000 ppm เท่านั้นเอง หากเมื่อลองเทียบกับความเข้มข้นของน้ำในมหาสมุทรแล้วก็ น้ำทะเลเหล่านั้นจะมีความเข้มข้นของเกลือประมาณ 35,000 ppm ซึ่งจะเห็นว่ามันน้อยกว่าตั้ง 10 เท่าเลยทีเดียว ดังนั้นไม่เค็มเท่าน้ำทะเลแน่นอนครับ ถึงจะเค็มก็ใกล้เคียงกับน้ำตาคนเรานั่นเอง ถึงแม้ว่าสระว่ายน้ำระบบเกลือจะมีความปลอดภัย และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากในปัจจุบัน แต่ถ้าหากไม่คอยหมั่นดูแลน้ำในสระว่ายน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานกำหนด ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับ แล้ว EP หน้าจะมีเรื่องราวหรือสาระดีๆอะไรมาฝาก ติดตามได้ในรายการ Pool Insight